ยินดีต้อนรับค่ะ คลิปวิดีโอปักหลัก 10 ล่าง และปักหลักหน่วยล่างใหม่ 16 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 นะดิฉันนำมาฝากกับเพื่อนที่รักแนวทางในการวิเคราะห์ ชนิดปักหลัก แต่ว่าหลัก 10 ล่างและหลักหน่วยล่างของสูตรนี้จะมาใน 1 คลิปวิดีโอเดียวกรุณา เวลาฟังนะคะ ในส่วนสูตรของหลัก 10 ล่างแล้วก็รอคอยในส่วนของหลักหน่วยล่างด้วยกันละกันนะคะ ในท้ายคลิป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มพิจารณาตั้งแต่งวดที่ออก 6 8 7 และ 36 ดังนี้นะคะ โดยหลักร้อยบนเลข 6 ดิฉันดึงมาบวกกับหลักหน่วยบนเลข 7 บวกหลัก 10 ล่างเลข 3 6 บวก 7 บวก 3 ได้ 16 16 บวก 2 ได้ 18 ใส่ 8 8 บวก 1 ได้ 9 และ 9 บวก 4 ก็ได้ 13 ใส่ 3 นะคะ โดยรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 2 2 7 และ 85 2 2 7 และ 85 8 มาที่ตำแหน่งของหลัก 10 ล่างนะบางทีคุณอาจจะได้ มันอยู่ในตัวเมืองเนาะมันก็จะมีเสียงรบกวนไม่เป็นไรนะคะ หลักร้อยเลข 2 นะคะ บวกกับหลัก หน่วยบน บวกกับหลัก 10 ล่าง คือดิฉันอยู่เมืองกรุงเนี่ยก็คือมันยังอยู่ในหมู่บ้านจะมีความเงียบใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คืออยู่ในเส้นตัวเมืองเลย ดังนั้นมันจะคลึกครื้นนะคะ2บวก7นะได้ 9 9บวก8เป็น 17 17บวก2ก็เป็น 19 ใส่ 9 9บวก1ได้ 10 ใส่ 0 0บวก4ได้ 4 ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 388 และ 06 388 และ 06 0 นะคะ มาที่ตำแหน่งของหลัก 10 ล่างถัดไป หลักร้อยเลข 3 บวกหลักหน่วยบนเลข 8 บวกหลัก 10 ล่างเลข 0 3บวก8ได้เท่าไหร่ท่านผู้ชม ได้ 11 11บวก2เป็น 13 ใส่ 3 3บวก1ได้ 4 และ4บวก4ได้ 8 ดังนี้นะคะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 309 และ 87 309 และ 87 8 มาที่หลัก 10 ล่าง ต่อไปนะคะ หลักร้อยบวกกับ 9 บวกกับ 8 ตอนนี้น้ำหนักขึ้นนะ เลยเลข 6 ละ เลยเลข 6 ละ 60 ปกตินี่อยู่ที่นู่นนี่จะไม่เกิน 60 นะคะ จะประมาณ 5 5 6 5 7 5 8 นี่เต็มที่ อันนี้นี่จะมา 61 แล้วนะคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน บอกว่าอาหารไม่อร่อยแต่ อาจจะเป็นเพราะว่ากินข้าวเหนียวเยอะ 3บวก9เมื่อวานได้ของอร่อยได้เมื่อวานได้เห็ด เขาเรียกว่าเห็ดอะไร เห็ดด่านกับแมงมันมา เนี่ยยังเหลืออยู่ซุปเห็ดด่านไว้อร่อยมาก3บวก9ได้10เท่าไหร่12 12บวก8ได้20 20บวก2ได้22ใส่2นะ2บวก1ได้3และ3บวก4ได้7รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก352และ20อ่ะทีนี้เลข2มาที่ตำแหน่งของหลัก10ล่างถัดไป3บวก2บวก2ดิฉันไปไวนะ3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้10ใส่0และ0บวก4ได้4อ่ะจำไว้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนเรามาที่แผ่นชีตถัดไปนั่นก็คือหลักหน่วยล่างใหม่16มิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 ดังนี้ค่ะ หลักหน่วยบน 2 ครั้งรวมกันเป็นตัวแรกบวก1บวก1นะคะ7บวก7เป็น14เราไปไว4 5และ6ดังนี้รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก227แล้วก็85อันนี้เลข5มาที่หลักหน่วยล่างเดี๋ยวเราจะมาจัดเซตกันภายหลังนะ ต่อไป2 7 14ใส่4เดินหน้าไป5และ6รัฐบาลไทยงวดผ่านมาถัดมาออก388และ06 388และ066มาที่หลักหน่วยล่างต่อไป2 8 16ใส่6เดินหน้าไป7และ8ดังนี้รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก309 309และ87ค่ะ7มาที่หลักหน่วยล่างต่อไป2 9 18ใส่8เดินหน้าไป9และ0ที่ผ่านมาออกอะไร352และ20 352และ20 0มาที่หลักหน่วยล่างทีนี้เรามาดู16มิถุนายนนะสูตรใหม่หลักหน่วยล่างใช้หลักหน่วยบน2ครั้งบวกกัน2บวก2ตั้งไป4 5และ6เมื่อกี้นะคะเราได้หลัก10ล่างที่904นะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง10ล่างเราที่ได้904อันนี้ทดไว้นะคะเราก็จะจับคู่เซตก็จะเป็นอันนี้56ใช่ไหม94 95 96นะคะ04นะคะ05 06ค่ะแล้วก็64 65และ6ไม่ใช่สิค่ะ44นะคะ45ค่ะ แล้วก็46อันนี้ชนิดปักหลักนะคะก็คือ10หน่วยล่างชนิดตรงนะ9คู่ชุดตรงล่างก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังเดี๋ยวเราค่อยไปดูแผนกบนอันท้ายสุดอย่างไรก็ตามดูชมอย่างมีสติและวิจารณญาณนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะดิฉันไม่ได้แบบว่า ลืมคุณนะ ไม่ว่าใครก็ตามที่คุณเคยส่งพัสดุส่งอะไรให้ดิฉันก็ตามหรือแม้ใครก็ตามที่เคยทักแชทดิฉันมาอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันไม่ได้ลืมคุณนะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยจังหวะจากโคลนของชีวิตอ่ะมันมีการเปลี่ยนไป ทีนี้เนี่ยถ้าหากดิฉันเลือกที่รักมักที่ชัง นะ คนก็จะ มองไม่ดีได้ครหาได้คุณต้องการอะไรที่คุณจะไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะ คนเรามันมองต่างมุมนะคะ คนเรามันคนเหมือนคนแต่คนไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ย มันแล้วแต่นะดังนั้นดิฉันเลือกที่จะปฏิบัติอย่างที่ดิฉันมีความสุขมากกว่าและหวังว่าคนที่ดูดิฉันอะด้วยความจริงใจอะแค่เขาได้ยินเสียงดิฉันบ้างเป็นบางครั้งคราวว่าโอเค อาจารย์ยังอยู่สบายดีนะ มีชีวิตอยู่ยังคงสดชื่นแจ่มใส มีชีวิตที่ราบรื่น แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละคือคนคนหนึ่งที่มีความปรารถนาดีต่อกันพึงประสงค์นะคะขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ฝากลาไว้เพียงเท่านี้ขอให้โชคดีนะ สวัสดีค่ะ